ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ผมเฮสเว่นนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาเล่น dirak นะครับ ที่ว่ามันโดน nerf skill 2ไปนะฮะ ทำไมลิงมันเดินช้าจังวะเอา rune อะไรมาเนี่ย อุ้ยให้มันป้านะเพื่อน ลิงพลาดนะฮะ เข้าไปเมื่อกี้นะฮะ ที่จริงมันไม่น่า ที่จริงลิงไม่น่าเข้าหรอก ไม่ได้เฉยเลย หมดเลยฮะ เฮ้ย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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้ยเกือบตาย รอนานปะน่ะ เข้ามาหลอดโดนลำคาป้อมเลย โอเคสวยเพื่อน กิลเดอร์กิลเดอร์ โอ้ย มันเดิน4เดิน5เลยว่ะ ไม่ไหวเลยว่ะโอ้ ต้องรอก่อนนะฮะเพราะว่า ไม่มีของ <laughs> เดี๋ยวลิงโดนซาต้าบินนั่นน่ะ โดนแย่งบัฟด้วย โอ้โหเพื่อน มันเอาทุกอันเลยเหรอฮะเนี่ยเฮ้ย เพื่อนเกินไปแล้ว กูตายฮะ โอ้โหอะไรเนี่ย คงต้องฟาร์มก่อนนะฮะเพราะว่า มันตัดทุกอย่างเลยอะ ดูดิ คือป่าผมไม่เหลืออะไรให้เล่นเลย เร็วคีบเอาไปเลย โอ้โหกิลเดอร์เม็ดม่วงกู คงต้องรออย่างเดียวจะเพิ่งยอมแพ้ครับ เสียเปรียบมากเลยไม่รู้จะเกิดจากอะไรนะ มังกรไปแล้ว3ตัว <laughs> โอ้ บวกกันอย่างเดียวเลย ว้าวเริ่มมีปากเสียงกันนะฮะ <laughs> ฟาร์มไม่เป็นจะฟาร์มอีกนะ แล้วก็เหมือนเขาจะเอา dark กันนะ จังหวะเนี้ย คือของมันนำกันแล้วอ่ะเออดิ อย่างโง่ขอร้อง <laughs> สกิล2มันโดนแค่เม็ดเดียวเองเหรอวะ มังกร4ตัว dark 1ตัวนะฮะ จังหวะนี้ ถามจริงไปสู้ฟอร์เรนอย่างนี้เหรอ โอ้โทนตายบ่อยยังวะ ไม่ได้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 กันเนี่ยฮะกันนะฮะ ฉีดเขาให้ดิ ป้อมกูแตกอีกป้อม ทนหน่อยนะ เดี๋ยวของก็จะมาแล้วนะฮะ เล่นกันไปควายก็แพ้ไปเถอะรอพ่อมึงมา <laughs> ไปกินอะไรมาครับเนี่ยถึงได้เผ็ดร้อนในขนาดนี้ โอ้ เอาดิลิงทุบไม่แตกดิฟอร์เรนน่ะเออ เลยก็ตายด้วยน่ะสตาร์ไปแล้ว ล็อกไว้ให้ เอากันอีกแล้วเอากันอีกแล้วหมดแล้ว ไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วนะฮะ กันบ้านดีกว่าครับ โอ้ ตาย เอ้ย ของตามซะขนาดนั้นมึงจะบวกทำไม กูอยากรู้มากเลย เอาละเอาละ <laughs> ยาวเหยียดครับมาหลอดไม่จบฮะยืนพิมพ์ไปเลยฮะ เก่งพอ <laughs> ดู carry กูดิ จะเอา damage ไหนไปสู้เขาน่ะ <laughs> ได้ปะได้ปะไม่ได้อีกเอ้ยได้เฉยวะ โทนตาย ฟอเรนรอดปะน่ะ โอ้ยแทนที่มึงจะ อยู่ในบ้านเมืองบ้านเรือนก่อน อันนี้อะไรกูจะบวกอย่างเดียวนะฮะ <laughs> อะไรกันครับเนี่ย ที่จริงตัวผมมันกันบ้านได้อยู่นะแต่ถ้าเพื่อน ลิงเกิดแล้วนะฮะ ลิงเอาเรื่องแล้วนะฮะ ชีตกูตายกูตายกูตายได้อยู่ว่ะเอาเรื่องฮะ <laughs> โทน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  โทนตาย ไบ มาหลอด มาหลอดเพื่อน แต่เราไม่น่าจะไปนะฮะเราเคลียร์ป้อมให้เขาดีกว่าเราเคลียร์คีปให้เขาดีกว่า เอสด้วย ของจริง เอาไม่เอาป้อมล่ะ เอาไม่ได้หรอก เอาได้อยู่ว่ะ ก็ง่ายอยู่ซาต้าตายแล้ว นั่นมันบ้านกูเพื่อน เอาสวยดิ ยัดหน้าไปหนึ่งที เหลือฟอเรนตัวเดียวนะฮะ เอา dark ดีกว่าเพื่อน เอา dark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  ฮัลโหล ฮัลโหล มันเกิด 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 อุ้ย นกแสกตก <laughs> คลิปล่างเข้าอ่ะ กันปะ เดี๋ยวจบเลย กันล่างคนหนึ่งกันล่างคนหนึ่ง เอ้ย ชนะเฉยเลย โอ้ ฉากเมื่อกี้ กิลเดอร์ล็อกสวยมากนะฮะ โอเค dirak ก็โดน nerf skill 2นะครับทำให้ศัตรูมองเห็นได้ง่ายขึ้นนะฮะว่าเขาจะหลบไปทางไหนนะครับผม โอเค ส่วนไอเทมผมก็ประมาณนี้นะฮะ ใช้เซตนี้ไปเลย ดีสุดแล้วนะครับผม โอเค ใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
Case G Music.